ครับ ร้อยเก้าห้าครับเดิมๆครับ เออ โอเคครับเรามาดูจังหวะ จะตั้มออกไล่บ้างครับ กับ เอฟ สิบแปด เอฟ สิบเจ็ด ครับ ดูครับ ออกตัดล่องมาตรงนี้ หนึ่งพิเศษออกมาครับ กับเครื่องยนต์ฮิโน่ครับ เอช โอ เจ็ด ดี ครับร้อยเก้าห้าเนาะ เอาหนึ่งพิเศษเขานี่ใช้ได้อยู่ครับกีตันเนาะ นิ่มดีครับนิ่มนิ่มนิ่ม ล่องตรงนี้ล่องลึกครับออกตัดล่อง เลี่ยงด่างไหมดูสิ เออ พอได้เนาะสิบล้อครับ ตัดล่องแค่นี้สบายสบายอยู่ เอาไหวครับไหวไหว โอ้อย่ายุบเด้อโอ้ โอ้มีหนืดครับมียุบครับ โอ้ เกือบไปครับจะตั้ม มียุบเนาะเมื่อกี้ ดีรถ ยังแรงอยู่ครับ ของก็ดีอยู่ครับ ร้อยเก้าห้า ดูครับข้ามคันแทจะมียุบไหม ทางขึ้นนี่ชันเอาเรื่องครับ ชันใช้ได้เนาะ ดูว่าจะตั้มนี่จะขึ้นเหลี่ยมไหน มียุบไหม โอ้ไม่ยุบครับไม่ยุบ ดูทางขึ้นครับ ทางขึ้นนี่เอาเรื่องครับ ออกไปที่บ่
พอเลยมันถอยเข้ามานี่
โอ้
เด็กไปแล้วก็ถอยเข้ามานี่ เด็กว่า
โยกเอาโยกเอา เอาดูครับ จะต่ำจะขึ้นเนิน เอช โอ เจ็ด ดี ครับร้อยเก้าห้าเนาะเดิมๆไม่มีสโลครับมีแต่หนึ่งพิเศษเนาะ โอ้มีย่ำครับต่ำย่ำก่อนเนาะ ขึ้นครั้งแรกด้วยครับ โอ้สงสัยจะตั้งลำพุ่งครับ
หนักได้ได้ยี่ห้อที่เจ็ดตันนี่กันน่ะ
อ้าวออกแล้วครับ โอ้ หนึ่งพิเศษครับดูครับ ร้อยเก้าห้าครับเดิมๆครับ เออ ไหวไหมตั้ม เออไหวอยู่ครับโอ้ยังแรงอยู่เนาะ <laughs> โยกครับ มุมไม่ให้เนาะ ดูทางออก ต้องโยกออกครับ โอ้สงสัย จะตั้มจะถอยออกครับโอ้ถอยออกไม่ได้เนี่ยน้อง ชนเสาไฟฟ้าหรือเปล่า มันแคบครับ ตัวนี้จะถอยหลังออกครับพี่น้องเอาเล่นท่ายากอีกแล้วครับ ถอยหลังออกครับเล่นท่ายากเนาะ โอ้เล่นท่ายากแล้วจะตั้ม มาเลยเลย มามา ขวาได้ขวาได้ขวาได้มา ขวาได้ขวามาเลย บิดมาขวาหลายๆเลย ขวาเยอะๆขวาเยอะๆขวาได้ขวาเลย โอเคโอ้ยเสาไฟฟ้าครับ <laughs> โอ้ออกได้แล้วครับเล่นท่ายากเนาะตัวนี้ <laughs> ดูเสาไฟฟ้าครับทางออกถอยออกเนาะ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ออกวันที่เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งลำ